รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทลุง ท่านเฉลิมเลขานุการรัฐมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุง ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพัทลุง และพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายเขมพล อุ้ยตยกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานแข่งขันมหกรรมมวยไทย ศึกรวมพลต้นกล้ามวยไทย at Sport City ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 6 กุมภาพันธ์วันมวยไทยในวันนี้ ตามที่จังหวัดพัทลุงเป็นเมืองกีฬาและจังหวัดพัทลุงได้รับการประกาศจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เป็นเมืองกีฬา Sport City ด้านการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวการกีฬาเชิงศิลปะวัฒนธรรมและการกีฬา ด้านการส่งเสริมกีฬา ไทยหรือกีฬาพื้นบ้าน Sport Tourism and Sport Culture ตามแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติฉบับที่ 6 การพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาเพื่อเป็นส่วนสำคัญ ในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาแบบครบวงจร สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ ในด้านการส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านการกีฬา การกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว และจังหวัดพัทลุงมีนโยบายส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไป ให้มีการออกกำลังกาย ในภาพรวมให้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนในจังหวัดพัทลุงมีสุขภาพที่ดีขึ้นและห่างไกลยาเสพติด 2-3 ปีที่ผ่านมา คนในจังหวัดพัทลุงคงได้เห็นแล้วว่าพัทลุงมีศักยภาพในการจัดกีฬาระดับประเทศมากมายขนาดไหนเริ่มตั้งแต่กีฬาเยาวชนแห่งชาติวิ่งเทรล ที่อำเภอกงหลาการแข่งขันปั่นจักรยานชิงถ้วยพระราชทาน การแข่งขันรายการแอร์ซีแลนด์ซึ่ง กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์นะครับบอกว่า sport tourism การท่องเที่ยวเชิงกีฬา สามารถนำรายได้สู่ท้องถิ่นสู่ชุมชนได้มากมาย การที่เราจัดกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ผ่านมาสามารถให้คนเข้ามาเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมกีฬา เดือนหนึ่งเป็นหมื่นคนนะครับเพราะฉะนั้นมีรายได้หมุนเวียนในจังหวัดพัทลุงเป็นจำนวนมากนี่คือตอบโจทย์เรื่องคำว่า sport tourism อย่างแท้จริงซึ่งนโยบายของรัฐบาลคือ Fighting นะครับที่สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้วันนี้รัฐบาลนะครับภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถ ผลักดันนโยบาย 5F นะครับ F แรกคือ Food Fair Fighting Film Festival ซึ่ง Fighting นะครับการดูแลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาภายใต้การกีฬาแห่งประเทศไทย สามารถขับเคลื่อน กีฬามวยนะครับให้สู่รากหญ้าให้สู่ชุมชน วันนี้เราจะเห็นว่าคณะกรรมการกีฬามวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้เขียนมาตรฐานของนักมวยออกมาเป็น 5 ด้านนะครับไม่ว่า ผู้ตัดสิน ผู้ฝึกสอนนะครับคณะผู้จัดกรรมการ นายสนาม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวงการมวยณวันนี้นะครับมีการพัฒนาไปอย่างมากนะครับ ในนามกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งได้สนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาเมืองกีฬาประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระยะที่ 1 คือโครงการจัดการแข่งขันมหกรรมมวยไทยศึกรวมพลต้นกล้ามวยไทย at Sport City ครั้งที่ 2 จึงเกิดขึ้นในวันนี้ ซึ่งระยะเวลาที่ 2 ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจะผลักดันงบประมาณสนับสนุนด้านการกีฬาแก่จังหวัดพัทลุงเพื่อให้เกิดโครงการกีฬาดีๆอีกมากมายแก่แวดวงชาวกีฬาพัทลุงต่อไปครับขอบคุณครับ